สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอยู่ที่ PS Auto นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สาขาบ้านสวนค่ะ เป็นสาขาสำนักงานใหญ่นะคะ แล้วก็เรามีอีกหนึ่งสาขานะคะ เป็นสาขาบอวินนะคะ ใครใกล้ที่ไหนเข้ามาใช้บริการกันได้เลยค่ะ และวันนี้นะคะในช่วงนี้ก็จะพาทุกท่านมาพบกับ Toyota Camry โอ้โห เป็นรุ่น 2.0G 2018 ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นรุ่นใหม่กันเลยนะคะ แล้วก็พิเศษพิเศษ อันนี้กระซิบบอกกันไว้ก่อนนะว่า คันนี้วิ่งน้อยมาก ไมล์น้อยมากนะคะ อยู่ที่ 3 ค่ะ 3 กิโลไม่ใช่ <laughs> 30,000 เท่านั้นเองนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ แบบไมล์น้อยๆ รถแบบสวยๆเลย ห้ามพลาดจริงๆค่ะ กับ Toyota Camry 2.0G 2018 มาพร้อมกับนะคะเป็น smart key smart key นะคะก็จะมีกดปลดล็อกได้กดแบบแจ้งเสียงสัญญาณได้หรือว่าอยากจะเปิดท้ายนะคะ มันก็จะมาพร้อมกันแบบนี้เลย แล้วก็ดีไซน์เขาจะแบบหรูหราหรูหรานะคะแนะนำกันจากโซนทางด้านนอกดีกว่าว่ามีอะไรโดดเด่นกันบ้างนะคะมาดูนะคะด้านนอกเลยก็ดีไซน์เนี่ยหลายคนอาจจะเห็นว่ามันมีดีไซน์ใหม่ที่สะดุดตาแล้วก็โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าจะมีสีเทานะคะ ตัดกับสีของตัวรถพิเศษเลยบางคนสะดุดมองกวาดสายตาไปด้านข้างนะคะสะดุดกับไฟโปรเจคเตอร์ทางด้านหน้า เป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบ LED นะคะ ดวงขนาดใหญ่เลย แต่ว่ามีความโฉบเฉี่ยว ตรงนี้นะคะเราก็จะมีระบบเปิดปิดอัตโนมัติ หรือว่าเรียกว่า follow me home นะคะ ก็คือมันจะทำการเปิดปิดให้อัตโนมัติเมื่อคุณทำการสตาร์ทรถ มาดูด้านข้างบ้างนะคะกับ Toyota Camry นี่เราก็จะเริ่มกันที่บริเวณล้อกันเลยนะคะ ให้เป็นล้ออลอยนะคะ ขนาดใหญ่นะคะทีนี้มาพร้อมกับยางรถยนต์คุณภาพค่ะ Bridgestone นะคะสำหรับกระจกนะคะ กระจกด้านข้างเนี่ยเป็นกระจกไฟฟ้า แต่เราให้มากกว่ากระจกไฟฟ้าค่ะ ซึ่งมันจะเป็นกระจกแจ้งเตือนระยะนะคะ ระยะที่แบบด้านข้างเนี่ยที่เราไม่เห็นนะคะ เป็นจุดบอดของรถข้างๆเนี่ยขึ้นมานะคะแล้วกระจกของเราเนี่ยก็จะมีไฟขึ้นแจ้งเตือนให้นะคะ แล้วก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยจะมีไฟนะคะไฟเลี้ยวให้ด้วย แล้วก็เน้นๆเลยว่าน่าเป็นเจ้าของมากเพราะวิ่งน้อยจริง 30,000 กิโลเท่านั้นเอง ตอนนี้เราก็มาพบกับความสวยงามทางด้านท้ายพร้อมกับเทคโนโลยีต่างๆกันบ้างดีกว่า ด้านท้ายนะคะจะเห็นได้เลยว่าดีไซน์ค่ะ เป็นดีไซน์ที่มีความหรูหราแล้วก็เพิ่มความเป็นสปอร์ตมาให้ด้วย ซึ่งนะคะจะเห็นว่ามันจะแตกต่างจากรุ่นก่อนๆที่เคยเป็นมานะคะ ตรงบริเวณท้ายเลยเห็นไหมคะว่ามันจะมีความแบบโค้งความเป็นแบบ slope มากขึ้นนะคะมาพร้อมกับสัญลักษณ์นะคะของ Camry แบบนี้นะคะ แล้วก็ดีไซน์ไฟท้ายค่ะ ตัวนี้จะเป็นดีไซน์ใหม่นะคะ ซึ่งจะมีดีไซน์ที่แบบมีเหลี่ยมมีมุมแต่มีความโค้งมนนะคะ ให้อารมณ์ดุจดังมีไฟท้ายที่แบบเป็นการดีไซน์ของเพชรเลยก็ว่าได้ ตรงนี้นะคะนอกจากเราจะมีไฟท้ายที่สวยงามไฟเบรกเห็นไหมคะ เราจะมี detail นะคะ ยาวไปถึงบริเวณตัวข้างเลยนะทำให้เกิดความสวยงาม แล้วก็เกิดความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ภายในห้องโดยสารของ Toyota Camry 2.0 G 2018 ค่ะ ซึ่งหลายท่านก็อยากจะชมความสวยงามแล้วนะคะ แล้วก็เทคโนโลยีฟังก์ชันต่างๆ ว่ามีอะไรมาให้กับเราได้สัมผัสกันบ้าง เริ่มกันที่ความสวยงามนะคะ ตั้งแต่โซนด้านหน้าเลย คอนโซลดีไซน์ใหม่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ตัวนี้นะคะเราเพิ่ม detail ลูกเล่นเลยกับลาย Hybrid Onyx นะคะ ซึ่งจะเป็นลายทางด้านหน้านี่เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะเป็นระบบเบรกมือ ซึ่ง <laughs> ตัวนี้ก็เราไม่ต้องคิดถึงมือของเราอีกต่อไป เพราะเราใช้เพียงแค่ ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเองค่ะนะคะ ตัวนี้ก็จะใช้เป็นปุ่มกดแบบนี้เลย พวงมาลัยค่ะคุณผู้ชมขานะคะ ก็จะเป็นหนังหุ้มนะคะ แบบนี้เลยนะ แล้วก็มีการเย็บมี detail มาให้สวยงามมากที่สำคัญมากไปกว่านั้น <laughs> มีปุ่มมีฟังก์ชันมาเขารับกับการใช้งานนะเขาออกแบบดีไซน์มาแบบว่าให้เราใช้งานกันได้ง่าย ๆนะคะ ยังไม่หมด มาต่อกันเลยนะคะ กับระบบความบันเทิงนะจ๊ะนะจ๊ะก็คือว่าสามารถที่จะเชื่อมต่อโทรศัพท์สมาร์ทโฟนได้ มีนะคะ CD DVD มี AM FM นะคะ แล้วก็มีบลูทูธนะคะ แล้วก็มีช่องในการต่อ USB ด้วยหรือ AUX หน้าจอแสดงผลตัวนี้ 7 นิ้ว แล้วก็นะคะ ตัวนี้เลยระบบปรับอากาศก็คือดีไซน์มาให้รับกับตัวคอนโซล ตัวนี้จะแยกโซนนะคะ กับระบบปรับอากาศเนี่ยก็คือโซนห้องโดยสารมีแยกให้เหมือนกันนะคะ แล้วก็คอนโซลกลางนะคะ ระบบเกียร์หัวเกียร์คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่า เขาจะดีไซน์มาให้เหมือนกับ รถที่เป็นรถสปอร์ต และตัวนี้นะคะสามารถที่จะเลือกนะเป็นเหมือนกับ sequential shift คือสามารถเลือกได้เป็น auto เป็น sequential shift มีช่องมีเป็นฟังก์ชันเนี่ยให้เราได้เลือกกันนะคะ ก็คือจะสนุกสนานมากยิ่งขึ้นด้านบนของเรานะคะ ด้านบนนี้ยิ่งมีเยอะเลยนะคุณผู้ชมนะ มีทั้งนะคะเอาตรงนี้ก่อนเป็นช่องเก็บของนะคะที่เราเก็บของได้ง่าย ๆ แล้วก็นะคะเรามีปุ่มต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับระบบไฟเนี่ยให้คุณได้ควบคุมการใช้งานด้วยตัวของคุณเองนะคะแผงไฟก็สวยงามมากๆเลยด้วยนะคะ smooth มากๆ อีกทั้งนะคะกระจกค่ะ กระจกของเรานะคะ ก็จะมีตัว auto ไฟเนี่ยให้เลือกกัน แล้วก็นี่เลยบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมก้านกระจกมันมีหลายก้าน <laughs> ไม่ใช่นะคะ อันนี้ไม่ใช่ก้านกระจกนี่มันเป็นกล้องหน้า แล้วก็เอาใจสาวๆบ้างแทนโชว์ความสามารถหน่อย ชึ้ง <laughs> นี่กระจกตรงนี้นะคะ ให้คุณได้ดูกันก็คือมีทั้งตรงฝั่งของคนขับ แล้วก็คนที่นั่งข้างๆเลย ระบบความปลอดภัยทางด้านในกันบ้างนะคะ เราครบครันถึงความสะดวกสบายกันไปขนาดนี้แล้ว เรามีนะถุงลมนิรภัยนะสองคู่หน้ามีตั้งแต่ด้าน ล่างให้นะคะ แล้วก็ตรงด้านหน้าให้ ก็คือมีครบทุกจุดเลย เราก็จะมาดูทางโซนด้านหลังหรือว่าทางโซนของผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะกับ Toyota Camry 2.0G 2018 คันนี้ค่ะ เริ่มที่เบาะก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเรามีดีไซน์ที่เป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น แล้วก็สวยงามตัวนี้เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะคะ ดีไซน์เดียวกันกับตัวโซนด้านหน้าเลย แล้วก็เรามีระบบแอร์นะคะ ที่บอกว่าเราแบ่งโซนเป็นโซนด้านหลังให้ครอบคลุมแน่นอนนะคะ แล้วก็สามารถปรับแบบ manual ได้นะคะ ตรงนี้ และพิเศษมากไปกว่านั้นค่ะ คันนี้ของเยอะจริง ๆนะคะ ของเขาเยอะจริง ๆ นี่ถ้าคุณร้อนๆ มีม่านบังแดดให้ อันนี้เป็นม่านบังแดดนะคะ ด้านข้างคนขับถ้าไม่มีแดดเราก็เก็บได้แบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเราอยากบังแดดเราขึ้นมาเลยปลื้บนะคะ จะมีที่เกี่ยว ปล่อยเลยค่ะ สบายๆ มีให้สองฝั่งนะคะของคนนั่งและพิเศษเลยค่ะ มีให้ด้านหลังอีกนะคะ ด้านหลังจะเป็นม่านบังแดดแบบไฟฟ้านะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมีโหมดในการเปิดใช้งานที่บริเวณคนขับ และพิเศษเลย หลายคนบอกว่าโอ้ยของเยอะขนาดนี้นะ ทั้งยางคุณภาพนะคะ ดีไซน์ใหม่หมดทั้งคันสีพิเศษด้วยเป็นสีแพลทินัม White Pearl นะคะ แล้วก็มีฟังก์ชันข้างในที่แบบครบจริงๆ ทั้งโซนด้านหน้าดีไซน์คอนโซลใหม่ ด้านหลังนะคะ ทุกจุดเลยใช้งานได้หมดหมดครบครบแบบนี้นะคะ วิ่งแค่ 30,000 กิโลเมตรนะคะ เราจัดให้ในราคาพิเศษเลยค่ะ กับโปรโมชั่นนะคะของ PS Auto ให้คันนี้คุณไปในราคานะคะ เพียงแค่ 1,189,000 บาทนะคะ ราคาพิเศษให้ อันนี้นะคะเราก็จะมีเป็นดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยอยู่ที่ 2.79%นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นราคาพิเศษให้เลย โปรโมชั่นในการออกรถ0 บาทออกรถได้เลย และยังไม่พอได้ส่วนลดไปอีก 50,000 บาทนะคะ ที่นี่เราจัดให้พิเศษในโปรต้อนรับปีใหม่ค่ะ ยังไม่พอค่ะคุณลูกค้าค่ะ เรามีบริการเสริมเพิ่มเติมออปชั่นเสริมให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ก็คือว่านะคะเรามีบริการนี่ส่งรถให้ถึงบ้านท่าน และนะคะเรามีบริการตรวจเช็ค ในระบบต่างๆ ทั้งระบบเครื่อง ระบบเกียร์ ระบบไฟฟ้า ตรวจให้เรียบร้อยค่ะ เช็คให้เนียบๆเลยนะคะ จองได้ที่ไหนติดต่อได้ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะคะว่าสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างนะคะ เรายังมีค่ะเป็นรุ่นอื่นๆ โปรโมชั่นอื่นๆ มาแนะนำเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยชมนะคะเป็นวิดีโอเป็นคลิปของเราแล้วก็ถูกใจบางคนซื้อไม่ทันอันนี้จริงๆนะ ถ้าซื้อไม่ทันเนี่ยทำยังไง แนะนำค่ะแนะนำกดติดตามค่ะ กด Subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์กด Follow กดใดๆทั้งหมดกดให้หมดเลยค่ะ แล้วปุ่มกระดิ่งนะคะ อย่าลืมค่ะกดไว้ด้วย เวลาที่เขามีโปรโมชั่นร้อนแรงแบบนี้สดๆใหม่ๆนะคะ ผัดฉ่ามาแบบนี้ คุณจะได้ทราบก่อนใครมันจะได้จองทันนะคะ คุณลูกค้าขานะคะคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ